โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแปลแบบนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะฮาเร็มปีศาจสาวนี้ของผมนะครับ EP ที่8-10นะครับผมก็ไม่พูดเยอะจบก่อนนะครับไปเริ่มอ่านกันเลยครับผม เมฆคนนั้นเจ้าเซียนหุยงั้นเหรอขอรู้หน่อยสิว่าอะไรทำให้เธอร้อนรนได้ขนาดนี้ ความทรงจำของนักอ่านปาก หนูบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าไปเชื่อแก๊งเงินกู้นอกระบบนะ พวกนั้นดอกเบี้ยมันแพงมาก มันหลอกพวกเรา บอกน้องว่าอย่าไปยืมอีกเงิน200,000หนูจะหาทางเอง ไม่ต้องห่วงว่าหนูจะใช้วิธีไหน ยังไงหนูก็จะช่วยครอบครัวให้ได้ คราวนี้เชื่อหนูเถอะนะ ไม่คิดเลยแฮะว่ายายนี่ จะมีช่วงเวลาที่อ่อนแอเหมือนกัน ถึงอย่างนั้นนี่ก็เป็นโอกาสเอาเปรียบที่สุดแล้ว จากการทดลอง อะไรวะ ไอโซฟรูเลตเหรอ ไอโซฟรูเลตเหรอ เซโวฟรูเลตโอ้โห ออกฤทธิ์แรงที่สุด ปริมาณที่ใช้ในการผ่าตัด แค่เพียง 1.5 ถึง 2.5% เท่านั้น คุณเหวยเรียกผมมามีอะไรเหรอครับ ฉันมีเรื่องให้แกช่วยสองเรื่อง เรื่องแรก ใช้ชื่อเหวย อะไร ส่งเงินไปที่บัญชีนี้200,000ให้เงินใครอีกล่ะรวยจริงๆเลยนะครับ อย่าบ่นเรื่องต่อไปนี่สิสำคัญฉันอยากให้แกช่วยงานใหญ่ แก๊งปลอมแบงค์ เก่งสมราคาคุยจริงๆเลยนะครับคุณเหวย ภายในระยะเวลาสั้นๆแบบนี้สามารถทำแบงค์ปลอมมาออกมาได้ถึง100 ล้านหยวน ช่วงนี้เราทำงานด้วยกันเหมือนผมได้เปิดโลกใหม่ได้เรียนรู้มากมาย ไม่ต้องชื่นชมกันขนาดนั้นก็ได้ครับ ถึงยังไงหุ้น 51% ของพวกคุณก็เป็นของผม ผมก็แค่หาเงินให้ตัวเองเท่านั้น ถูกต้องถูกต้อง จะเล่นกันไวขนาดนี้เลยเหรอ ใช้วิธีโยนแก้วให้แตกอีกละสิให้ตายเถอะ พวกแกจะดูละครกันเยอะเกินไปแล้ว คุณเหวยคุณพูดเรื่องอะไรนะครับ ไม่ต้องมาเล่นละครหรอกครับ ผมว่าพวกคุณก็รู้ดีแก่ใจ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกสักหน่อยนี่นะ เฮ้ย ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วงั้นฉันก็ขอพูดให้ชัดเจนช่วงที่ผ่านมาฉันเรียนรู้เทคนิคของแกครบหมดแล้ว แกไม่มีประโยชน์อะไรอีกต่อไปแล้ว พอหมดประโยชน์ก็ถีบหัวส่ง เสียดายอาหารบนโต๊ะพวกนี้จัง ไอ้คุณเหวยไม่ต้องมาวางท่าแล้ว พวกเราสืบมาเรียบร้อยแล้วว่าแกไม่มีพลังเวทอะไรเลย แม้แต่นิดเดียวแกหมดสิทธิ์หนทางแล้ว เพราะงั้นฉันก็ต้องตายสินะ ถูกต้องหรือว่าแกยังมีชีวิตหนีล่ะ ห้องนี้ถูกล้อมไปด้วย ถึงคิดหนีก็หนีไม่พ้นหรอก ทำไมฉันต้องหนี ฉันเดาได้ตั้งนานแล้วพวกแกต้องทำแบบนี้ อะไรนะ แล้วทำไมแกยังกล้ามาอีก อยากตายหรือไง ก็ต้องมาดูกัน อีกทีว่าคนที่ตายจะเป็นใคร พวกแกคิดจริงๆเหรอว่าพลังเวทคือพลังที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วมันมีอย่างอื่นอีกหรือไงฮะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีควันออกมาจากแอร์ แย่แล้วมันมีพิษ ความรู้ต่างหากคือพลังที่แข็งแกร่งที่สุด วันก่อนไอ้นี่มันคืออะไร แก๊สพิษที่ฉันสร้างขึ้นมาเองแถมยังติดตั้งระบบเวลาไว้ด้วย ฉันให้คนมาติดตั้งระบบแก๊สพิษไว้ในท่อ แค่ฉันต้องการควันพิษจะปล่อยออกมาเมื่อไหร่ก็ตายทุยก็ได้ ตอนนี้ใครชนะใครแพ้ก็คงรู้แล้วสินะ ไอ้สารเลวแกรู้ว่าเบื้องหลังพวกเราคือใคร ลูกพี่ของพวกเราคุมทั้งตงจิ้งนะเว้ย สุยหยวนเหลียงจื้อยังไงล่ะ แกมีปัญหากับเขาแกตายแน่ หุบปากซะแกนั่นแหละที่ต้องตาย เพราะอะไรกัน เพื่อเงินของพวกเราเหรอ หรือว่าแกคิดที่จะครอบครองเงินปลอม100 ล้านนั่นน่ะ ถ้าอยากได้เงินฉันก็ต้องใช้วิธีถูกกฎหมายสิ ยาสลบคงกระจายไปทั่วแล้ว เงินที่ได้มาแบบผิดกฎหมาย ฉันไม่ต้องการจากนี้เป็นต้นไป แบงค์ปลอมที่ฉันสร้างขึ้นจะไม่มีเหลือสักใบในเมืองนี้ ทำไมแกถึงทำแบบนี้เพราะว่าแกหาเรื่องคนที่ไม่ควรหาเรื่องยังไงล่ะ เย้อย่างลอยเท่ โอ้โห นี่มันสกุลเสริญมหาเศรษฐีนี่ครับ คุณหน่วยอยู่ที่นี่เหรอครับ อะไรที่ไม่ควรถามก็อย่าถาม ดึกขนาดนี้แล้วนายไปไหนมา ฉันรอนายมาทั้งคืน มีเรื่องจะต้องการถามได้ยินคุณหนูบอกว่านายเป็นเพื่อนกับคุณหน่วยใช่ไหม นายรู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาช่วยฉันไว้ ฉันอยากขอบคุณเขา คุณหน่วยครับ พอดีผมเห็นคุณทำแว่นกันแดดตกไว้ โชคดีที่ผมตามไป นายคือคุณหน่วยกันเหรอ โอ้โห แจ็คพอตแตกนะครับผม ก็ไปต่อกันตอนที่ 9 กันเลยนะครับ ก็มาต่อกันตอนที่ 9 นะครับผม ทำไมเขาถึงเรียกนายว่าคุณเหวยล่ะ น่าสินะ คุณเรียกผมว่าคุณเหวยทำไมครับ เจ้าคนผิดหรือเปล่า ใช่ครับ พอดีผมมาหาคุณเหวย คุณเป็นใครครับเนี่ย คุณหนูเคยบอกกับฉันว่าตอนนั้นคุณเหวยก็ใส่แว่นกันแดดแบบนี้ หลินชู ทำไมแว่นกันแดดแบบนั้นถึงมาอยู่ที่นี่ได้ หรือว่านายอยากปลอมตัวเป็นคนเหวยเพื่อมาหลอกคุณหนูไม่ได้การฉันต้องรีบไปรายงาน ก็ได้ก็ได้ ฉันนี่แหละคือคุณเหวย อ่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่านายบอกว่าตัวเองคือคุณเหวยงั้นเหรอโอ้ยเดี๋ยวจะหัวเราะให้ฟันล่างฟันร่วงอะแฉะ นี่เธอที่เธออยากตามหาคุณเหวยเพราะเธออยากขอบคุณที่เขาส่งเงิน200,000ให้ใช่ไหมล่ะ ไอ้ผู้ชายชั่วนายรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ฉันไม่ใช่ผู้ชายชั่ว เรื่องสวิงกิ้งกับสาวๆฉันอธิบายให้เซินโม่เข้าใจหมดแล้วฉันเองก็โดนใส่ร้าย ตามฉันมา เธอรู้ไหมว่าสองคนนี้คือใครพวกมันคือแก๊งปลอมแบงค์ที่หลอกเซินโม่อู้ตี้กับอู้หมิง <laughs> คราวที่แล้วฉันให้เซินโม่ไป10 ล้านก็เอามาจากพวกมันนี่แหละ ฉันไม่เชื่อคนอย่างนายจะมีความคิดดีๆแบบนี้ด้วยเหรอฉันจะไปถามคุณหนูให้ชัดเจน เรื่องที่ฉัน คือคุณเหวยเธอห้ามบอกใครเด็ดขาดไม่อย่างนั้นฉันจะทำอะไรกับเธอบ้างใครจะรู้ ยังไงฉันก็จะบอกคุณหนูนายทำอะไรฉัน อิงเฉาตั้งกล้องเตรียมถ่าย ครับครับครับอะ จูบโอ้โหถ้าเธอไปบอกเซินโม่ว่าฉันคือคุณชายเหวยฉันจะเอารูปนี้ให้เซินโม่ดู บอกว่าเธออ่อยฉัน กล้าเหรอ เธอปักใจไปแล้ว ไม่ใช่เหรอว่าฉันเป็นชายชั่วยังจะมีอะไรที่ฉันไม่กล้าอีกงั้นเหรอ ห้องนอนเซินโม่หลินชูดึกขนาดนี้แล้วนายยังไม่กลับมาอีกเหรอ โอ้เซ็กซี่ไปเลยดิไปต่อกันตอนที่10เลยนะครับ โอเคมาต่อกันตอนที่10นะครับผม กลับมาเมื่อไหร่แล้วเนี่ย เมื่อคืนฉันรอนายตั้งนานแต่นายก็ไม่ยอมกลับมา นายไปไหนมากันเหรอ เมื่อคืนเสี่ยวหุยให้ฉันขัดห้องน้ำทำจนสว่างก็เพิ่งได้กลับมานี่แหละ เสี่ยวหุย คุณหนูมีอะไรให้รับใช้คะ รู้ไหมว่าเมื่อคืนหลินชูไปไหนมา ฉันดุเขาไปว่าช่วงนี้ไม่ค่อยตั้งใจทำงานบ้านเมื่อคืนก็เลยให้เขาทำงานเพิ่มค่ะ อย่างนี้นี่เอง เมื่อคืนฉันบอกนายว่าอีก3 วันจะเป็นวันเกิดของคุณพ่อเอานี่ไปซื้อของขวัญวันเกิดให้เขาซะ ของขวัญวันเกิดของพ่อตาฉันซื้อเองได้ไม่ต้องใช้เงินเธอหรอก คุณหนูถ้าไม่มีอะไรให้รับใช้ฉันขอตัวก่อนนะคะ ฉันไปทำงานก่อนนะ เจ้าเสี่ยวอูอุ้ยไม่ทุย เมื่อกี้ขอบใจมากเลยนะเพราะนายคนเดียวฉันกับคุณหนูโตมาด้วยกันฉันไม่เคยหลอกคุณหนูเลยสักครั้งแต่วันนี้เพราะนายฉันถึงต้องหลอกคุณหนู ขอโทษนะคะคุณหนู <laughs> อย่าร้องไห้สิ ฟังฉันอธิบายก่อน ที่ฉันต้องหลอกเซนโมก็เพื่อที่จะ ได้ช่วยเซนโมได้ง่ายขึ้น ไม่อย่างนั้นฉันจะเอาเงิน10 ล้านมาช่วยเซนโมได้ยังไง ทำไมจะทำไม่ได้ นายก็แค่บอกไปตามตรงเลยว่านั้น มีเป็นเงินของนายไม่ดีกว่าเหรอ นะ สายตาของคนบ้านนี้ ฉันคือลูกเขยที่ไร้ประโยชน์ ไร้ความสามารถ เป็นไอ้ขยะที่กินนอนในบ้านนี้เท่านั้น รอให้ฉันแข็งแกร่งมากพอ ฉันจะบอกความจริงทุกอย่างกับเซนโมเอง พวกเธอก็คิดเหมือนกัน หมดว่าฉันก็เกาะคุณหนูเซนโมกิน ถ้าอยู่ๆฉันเอาเงินก้อนใหญ่ออกมา ใครจะเชื่อฉัน นายจะบอกทุกอย่างจริงๆนะ แน่นอน แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ฉันต้องการให้เธอช่วยฉันปิดบังเซนโมไปก่อน โอ้โห ตกลงแล้วไปดีๆ ขอโทษที่ฉันเข้าใจนายผิด ฉันไม่รู้เลยว่านายคอยช่วยคุณหนูมาตลอด แถมยังช่วยฉันด้วย ฉันถึงได้ เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ให้แล้วกันไป ขอแค่ เธอเชื่อว่าที่ฉันปิดบังเซนโมก็เพื่อประโยชน์ของเซนโมก็แค่นั้นพอ เปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่า ใกล้จะถึงเวร วันเกิดพ่อตาแล้ว เธอรู้ไหมว่าเขาชอบอะไร เยอะแยะภาพเขียนโบราณ เครื่องตกแต่ง แต่ในช่วง2 ปีมานี้ คุณผู้ชายหลงใหลในภาพยนตร์ คุณผู้ชายชอบดาราที่ชื่อเฉิงจิ้งที่กำลังดังมากในช่วงนี้ เฉิงจิ้งเชื่อฟังดูคุ้นๆแฮะ ชื่อฟังคุณดูแฮะ คนนี้ไง คนนี้เหรอ นี่มันรักแรกของความทรงจำผู้กำกับในหัวเรานี่นา จริงๆ เธอสวยเกินไปแล้ว ถ่ายยังไงก็ดูดี ขอโทษนะ ฉันไม่มีเงินแล้วคงต้องกินกันแบบนี้ไปก่อน ไม่เป็นไร ขอแค่ได้กินด้วยกัน อย่างน้อยเราก็ยังมีบะหมี่กินนะ เสียงจริง ฉันจะรักเธอไปตลอดชีวิต นี่เป็นครั้งแรกของฉันช่วยอ่อนโยนด้วยนะคะ เธอนี่เองงั้นก็คงไม่ใช่แค่คนธรรมดาแล้วล่ะ ไปกันเถอะ ไปหาผู้หญิงคนนั้นที่บ้านกัน เย้จำก็ได้ โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยนะครับผมมีประการใดก็ขอไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอโทษที่หายตัวไปนะครับผม ไม่รู้ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับผม